ราคาเฉียด 7 แสน สุดทึ่งภาพวาดฝีมือธนาธรถูกประมูลไปในราคาเฉียด 7 แสน ปิดประมูลภาพวาดฝีมือธนาธรจบที่ 652,475 บาท โอนเงินเข้ามูลนิธิสิทธิเพื่อความยุติธรรมแล้ว ผู้จัดขอเวลาตรวจสอบการโอนเงินก่อนประกาศอีกครั้ง จากกรณีที่กลุ่มพลังคลับจัดกิจกรรมประมูลนำสิ่งของจากบุคคลต่างๆมาเปิดประมูลอาทิหนังสือ และแล้วความเคลื่อนไหวก็ปรากฏ ฉบับพิมพ์ครั้งแรก พร้อมลายเซ็นผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ประจักษ์ ก้องกีรติ อาจารย์คณะรัฐศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ผู้เขียน เสื้อแจ็คเก็ตพรรคไทยรักไทยรุ่นออริจินอลปักชื่อคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ พร้อมปักลายเซ็นโทนี่ วูดซัม หรืออดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณชินวัตร ผลงานศิลปะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเทือกเขาอามาดาบราม ในเนปาล ฝีมือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ ประธานคณะก้าวหน้า โดยมีการกำหนดราคาที่ต่างกัน การประมูลดังกล่าวเพื่อระดมทุนให้กับกองทุนที่สนับสนุนและดูแลเรื่องสิทธิมนุษยชนในประเทศไทยได้แก่กองทุนราษฎรประสงค์ วงเล็บกสิกรไทย 086 270 4347 กองทุนดาตอร์ปิโด กสิกรไทย 0938 924 031 ภาคีนักกฎหมายสิทธิมนุษยชน กสิกรไทย 089 367 7445 และศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน กรุงศรี 800 954 2094 ล่าสุดการประมูลผลงานอมาดาบรามของนายธนาธรซึ่งเริ่มต้นที่ราคา 2,475 บาท ได้สิ้นสุดการประมูลแล้ว โดยผู้ชนะการประมูลคือชิลเปปเปอร์ เสนอราคาที่ 652,475 บาท ทั้งนี้กลุ่มพลังคลับอธิบายว่าอามาดาบรามเป็นผลงานศิลปะที่ได้รับแรงบันดาลใจจากยอดเขาอามาดาบรามในเนปาลสูง 6,812 เมตร เหนือระดับน้ำทะเล สะบัดฝีแปรงบนผืนผ้าใบด้วยฝีมือของธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ อามาดาบรามได้ชื่อว่าเป็นยอดเขาที่สวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลก และเป็นที่หมายตาของนักเหล่าเดินทางสายผจญภัย ที่หวังจะได้ไปเยือนเส้นทางแทร็กสูงเสียดฟ้าท้าทายหิมะท่ามกลางเทือกเขาหิมาลัยนี้สักครั้ง อย่างไรก็ตามกลุ่มพลังคลับรายงานเพิ่มเติมว่าเนื่องจากคุณชิลเปเปอร์ไม่สะดวกเปิดเผยตัวในขณะนี้ ได้โพสต์ภาพสลิปว่ามียอดการโอนจำนวน 652,475 บาทเกิดขึ้นจริง ไปที่บัญชีของศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชน ผ่านช่องทางของธนาคารกรุงเทพ รวมทั้งส่งภาพสลิปเดียวกันมาในอินบ็อกซ์ของทางเพจ แต่ไม่สะดวกส่งสลิปการโอนที่เปิดเผยชื่อนามสกุล QR Code หรือ Transaction Reference เต็ม เนื่องจากภาพอมาดาบัมของคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจได้รับความสนใจเป็นวงกว้างและมีผู้ร่วมประมูลไม่น้อยทางทีมงานจึงควรต้องดำเนินการให้โปร่งใสต่อทุกฝ่ายมากที่สุดโดยต้องใช้เวลาดำเนินการ 2-3 วันทำการในการตรวจสอบเพื่อตรวจสอบกับทางบัญชีของศูนย์ทนายว่ามียอดการโอนจำนวน 652,475 บาทเกิดขึ้นหรือไม่อย่างไรและจำเป็นต้องใช้เวลาสักพักเนื่องจากบัญชีของทางศูนย์ทนายไม่ออนไลน์จึงต้องตรวจสอบที่ตู้ ATM หรือสาขาธนาคาร หากไม่สามารถตรวจสอบได้สิทธิ์ในการประมูลจะตกเป็นของคุณ PT 650,000 บาท และคุณแม็ก 600,000 บาทหรือท่านต่อๆไปตามลำดับโดยจะประกาศให้ทราบอีกครั้ง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ